สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวอ๋อง อ่าอีสานบ้านโพนทองเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้บ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องมา เฮ็ดกับข้าวครับเพราะว่าออกไปหาอยากหากินบ่ได้เพราะว่า มันเป็นมาตรการเพิ่นบ่ให้ออกไปหาอยากหากินนะพี่น้อง ก็เลย มาจัดสรรเมนู อ่าให้พี่ให้น้องเบิ่งครับการอยู่ห้อง ใช้ชีวิตอยู่ห้องเฮาเฮ็ดกันจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เมนูมื้อนี้ก็สิมี อ่าลวกหอยแครงแล้วก็ ตัวนี้สิเป็นใส้อ่อนใส้อ่อนลวกเนาะพี่น้องเนาะลวกจิ้ม ครับพวกผักหญ้าก็ ยี่สิบบาทสิบบาทซื้อมาจากตลาดทั้งนั้นครับพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น บ่คือบ้านเฮาเมืองเฮาเด้อพี่น้องที่ได้ อ่าปลูกกินเองใช้กินเองตัวนี้อยู่ห้องอยู่หอ ทุกอย่างต้องซื้อพี่น้อง ครับงานการก็ เริ่มร่อยหรอแล้วพี่น้อง พอโรคระบาด ครับ ก็ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับสู้ไปด้วยกัน คนไทยนำกันพี่น้อง ครับมาลุ้นมาติดไม่มาติดตามเบิ่งพี่น้องว่า สิเป็นตากินบ่ ครับนี่ครั้งแรกที่บ่าวอ๋องอ่าไอ้ครั้งที่สองหลังจากเฮ็ดต้มปลาไหลไปแล้ว นี่นี่ครั้งที่สองแล้วที่มาเฮ็ดแนวกินแนวอยากให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ก็อาจสิติดขัดแหน่เพราะว่าบ่ถนัดทางนี้ปานใดพี่น้องเพราะว่าถนัดทางหากินหลายกว่า กลับมาลุ้นมาติดตามเบิ่งครับว่า สิเป็นตาอยากตากินบ่ นี่ครับส่วน ที่เฮาสิเฮ็ดก็มีหอยแครงพี่น้องหอยแครงแล้วก็นี่สิเป็นไส้ไก่ ไส้ไก่แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นพวกบักนาว อ่า ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก มีหลายๆอย่างครับมีบักแตงบักหยัง ครับมา กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับนี่คือกระเทียม กระเทียมที่ปอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปอกโดยแม่บ้านของบ่าวอ๋องเองครับ ครับเพิ่นก็ ให้เฮ็ดน้ำน้ำจิ้มพวกนี้เลยทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าน้ำจิ้มเพิ่นแถมมาในตลาด บ่เอาครับมันบ่แซ่บเพิ่นว่า สู้เฮ็ดเองบ่ได้ ครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นไอ้ อ่าต้มไว้ลวกหอยแครงเนาะพี่น้องเนาะ ครับต้มน้ำร้อนแล้วเริ่มขั้นตอนกันแล้วครับ ครับพี่น้องมาถ้าเบิ่งเด้อว่าสิลวกสุกลวกน้อย บางคนก็เอาสุกแห้งบางคนบ่สุกแห้งแต่ผมว่าสุกแห้งมันบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้อง ครับต้องให้มันมีเลือดจักหน่อย มันจั่งได้การพี่น้อง ครับติดตามเบิ่งพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม ครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้อันนี้ก็เดือดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิให้ อ่าแม่บ้านถือกล้องให้ ครับเพราะว่าการลวกมันต้องใช้สองคนครับ ตั้งกล้องบ่ได้เพราะว่า พื้นที่มันคับแคบครับพี่น้อง ครับหลังจากน้ำเดือดๆพี่น้อง น้ำเดือดๆเราก็ปิดน้ำก่อน เราปิดไฟแล้วเราเทอันนี้ลงเลยครับเอาเทลงเราบ่ต้องอัน บ่ต้องหมักโดนเด้อพี่น้องเด้อเอาจักประมาณ นาทีหนึ่งเนาะแม่นบ่นาทีหนึ่งก็พอแล้ว ประมาณนี้แล้วเราก็แกะเบิ่งว่า มันสุกหน่อยแห้งส่ำใดเราก็เทน้ำน้ำร้อนถิ้มนะครับ ออกเลยครับพี่น้อง ครับเราก็คน คนไปก่อนพี่น้อง ครับตักมาจากหัวหนึ่ง แกะเบิ่งพี่น้อง สุกแห้ง พอดีเนาะ นี่พี่น้องพอดี เทน้ำถิ่มเลยครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือ ไอ้ น้ำจิ้มเนาะรสเด็ดสิมีกระเทียม แล้วก็ อ่า ใบขึ้นฉ่ายจักหน่อย แล้วก็จะมีบักพริก ครับแล้วก็เติม เติมน้ำตาลจักหน่อยเพื่อว่าให้มันตำง่ายครับตาลน้ำตาลหรือเกลือส่วนมากเขาบ่เติมเกลือดอกครับเพราะว่ามันสิเค็ม เวลาเราใส่ส่วนผสมหลายๆอย่างลงไป ครับผมเรื่องต่อไปนี้เราก็สิลวกอ่า ใส้อ่อนพี่น้อง มันเข้าใกล้บ่ได้มันดูดพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้ ครับเดี๋ยวให้น้ำเดือดๆแล้วก็สิเอาใส้อ่อนลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มากินมาอยากนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ห้องบ่ได้เฮ็ดหยังครับ งานการก็บ่มีได้เฮ็ดถ้วยก็บ่ทันได้ล้างเห็นบ่พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวยาก สู้ๆไปครับพี่น้องครับคนอีสานบ้านเรา เพื่อคนข้างหลังสิได้สุขสำบายครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือน้ำจิ้มที่เราใส่เนาะเราก็สิมี อ่าใส่น้ำกระเทียมดอง จักหน่อย แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือบักนาว ครับก็มีน้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าที่ขาดบ่ได้คือว่า อ่าของคาวกับของทะเลนี่มันต้องมีความเปรี้ยวครับ รสจิ้มไอ้น้ำจิ้มนี่ต้องมีรสเปรี้ยวขึ้น ครับมันถึงสิแซ่บ ครับ อู้น้ำลายไหลหอมแล้วครับ ครับพี่น้องครับใกล้สิสุกแล้วครับหลังจากต้มมา ได้เฮิงเติบเลยพี่น้อง ต้องพลิกก่อนครับให้มันสุกสม่ำเสมอ ครับ แหมมันสุกสม่ำเสมอพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องพี่ตากินบ่ครับ โอ้กล่องอาจจะมั่วแน่เด้ออยู่นอกห้อง อุปกรณ์หากินก็อยู่นี่เบิดครับทั้งตุ่มทั้งอัน แหทั้งม่องอยู่นี่เบิด ข้างนอกครับ มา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 เด้อพี่น้องเด้อ กินมาอยากน้ำกันครับผม ครับพี่น้องครับนี่ ก็คือไอ้ ใส่ที่สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยังร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง เฮาก็สิมาหั่นก่อน มาหั่นพี่น้องเฮาก็สิใส่จานไว้ บ่ได้เฮ็ดงามเนาะครับเฮ็ดกินเจ้าของนี่แหละ เบิ่งผักในกองส่ำภูเขาหนึ่ง อยู่ห้องบ่มีหยังเฮ็ดดอกครับ ช่วงนี้ทางการเพิ่นให้ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพิ่น ครับแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกัน มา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 พี่น้อง รับรองว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ ครับอาหารก็มีหลากหลายครับทั้งมัน หอยแครงแหน่ทั้ง อยากไอ้ลวกใส่แหน่ มันย่างบ่ได้ครับเพราะว่าอยู่หอ อันที่จริงนี่ก็อยากย่างแหละพี่น้อง ถ้าย่างนี่ก็แซ่บไปอีกแบบลวกก็แซ่บไปอีกแบบคือเก่าพี่น้อง มามามาพี่น้อง ไผบ่บ่เคยกินหรือบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับสูตรนี้แซ่บแน่นอนพี่น้องอืม ลองเฮ็ดกินเบิ่ง อืมพี่น้อง ช่วงนี้ไปหาปูหาปลาบ่ได้ก็ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ห้องนี่ล่ะ เหลืออีกอันหนึ่งครับ บักใหญ่ ต้องแบ่งครึ่งก่อนว่าซั่นมันสิเหี่ยพี่น้อง อืม
โอเคไหม
คำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง ลองจักบาทเบิ่ง จิ้มน้ำจิ้มแม่บ้านเฮ็ดให้ครับแต่แม่บ้านเพิ่นบ่ออกกล้องครับเพิ่นอยากอายกล้อง ใหญ่พี่น้อง ผักมีหยาใส่เข้าไปพี่น้อง ใช่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับผม ตัวนี้เป็นกระดาษกาวโควิดครับ เขาตลาดเขานี่เขียวๆ เขาตลาดตรงนี้การตรวจ ตรวจหาเชื้อหาไข่พี่น้อง ครับครับมามาพี่น้องกสิมีอ่ะหอยแครง แล้วก็ อ่า ไอ้ลวกใส่ปกตินี่บ่าวอองว่า สิลวกพี่น้องแต่ว่า สภาพพื้นที่สิ่งแวดล้อมก็เฮามันบ่เอื้ออำนวยพี่น้อง แล้วก็ การเฮ็ดการอยู่เฮามันก็อยู่ในหอเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในห้องในหอล่ะเฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้ เวลาเฮาเฮ็ดไปจังซี่มันก็อาจสิเป็นการรบกวนเพิ่น เพิ่นอาจสินอนอยู่ก็ได้หรือเพิ่นสิอันนี้ มันก็รบกวนเพิ่นพี่น้อง ครับผมแต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้อง มากินมาอยากนำกันคือเก่าพี่น้องครับ ครับผมมามามาพี่น้องมากินนำกันครับ ตัวนี้สิเป็นอย่างใสเด้อพี่น้องเด้อ อย่างใสบ่อองหั่นแล้ว ผักก็จะมีหลายๆอย่างมีบักแตงมี อ่าผักชีต้นหอมหั่นแล้วก็มีพวก อันนี้ แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดดอกครับผู้ใดมักจังไดกินจังไดก็ เฮ็ดตามความชอบเลยแต่ว่าน้ำจิ้มนี้ แม่บ้านเฮ็ดให้ครับ แซ่บๆครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักหญ้าก็ใส่เข้าไปพี่น้อง เขาย่างที่แซ่บเนาะ ขนาดลวกมันแซ่บซั่น หอยแครงครับพี่น้อง ตัวนี้ซื้อครับบ่ได้ไปหามา เพราะว่าออกจากบ้านบ่ได้พี่น้องพรบฉุกเฉินห้ามออกจากบ้าน อยู่ในห้องไว้กับพวงนะพี่น้อง หอยแครงสดๆครับพี่น้อง น้ำจิ้มอันเดียวกันนะครับสองถ้วยในกันเดียวกันนะ อยากดีน้องผู้ไทยแซ่บครับตัวนี้ให้แม่บ้านไทยให้ครับผม เพราะว่าเพิ่นอยากอายกล่องพี่น้องเพิ่น บ่ประสงค์อยากออก ครับบ่เป็นหยังบ่อ๋องโชว์ผู้เดียวเลยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องถามว่า อ่า เขาว่ามีบ่ว่าอ๋อง ตัวนี้ มันบ่แม่นของกินในเขาเลยพี่น้อง ครับแต่ว่า ช่วงนี้กินเหล้าบ่ได้ เพราะว่า รัฐบาลเพิ่นประกาศ ห้ามขายสุรา ฮอดวันที่สามสิบ เมษายน เฮากินบ่ได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเพื่อเฮาอยากซื่อๆพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอยากเพื่ออยากให้มีคลิปมีหยังดอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเพราะว่า แม่บ้านเพิ่นอยากเพิ่นมากินหอยแครงมากินอะไรใส่ย่างใส่หยัง ก็เลยเฮ็ดสู่เพิ่นกินก็เลยบ่าวอ๋องก็เลยคิดว่าเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งดีกว่า ครับเพื่อพี่น้องสิอยากเฮ็ดนำอยากกินนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ อ่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็อยากอายกล้องครับ ครับบ่เป็นหยังกินผู้เดียวก็ได้ แซ่บๆพี่น้อง หอยแครงพี่น้องมีหน่วยใหญ่ ซื้อมาโลร้อยจักบาทวะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบาทพี่น้อง ตะกี้ถือๆนะพี่น้องบัดนี้แพงแฮง มันหายากเนาะพี่น้อง หาซื้อของยากเพราะว่าเขาบ่ค่อยออกจากบ้าน เขากักตุนหลายพี่น้อง ครับแซ่บๆนำกันครับผม ครับผมอาหารก็จะมี อ่า ลวกใส่ แล้วก็ ลวกหอยแครง พร้อมน้ำจิ้ม อ่าสูตรแซ่บๆของแม่บ้านบ่าวอ๋องเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ อ่าหลังจากนี้บ่าวอ๋องก็ ขอตัว กินกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าเฮ็ดคลิปยาวไปมันอาจจะบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันอาจจะยาวเกินไปพี่น้องครับผม ก็บ่าวอ๋องก็ขออนุญาตขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับอ่าชอบก็ กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ครับคลิปหน้าคลิปในก็จังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ